Happy birthday to you เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ถึงไม่รู้ <laughs> จบ ลง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการฟหกดอย่างอสวนะคะ ที่ตอนนี้ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการ หรือมันเป็นทางการแล้วไม่รู้นะ ก็วันนี้เราจะพาทุกคนไป ไหนเอ่ย แต่งชุดแบบนี้ ไปเที่ยว Thai festival นะคะ ที่สวนโยโยงิ ซึ่งใหญ่มากๆเลย แล้วก็มีคนญี่ปุ่นเนี่ยมาร่วมงานหลายหมื่น หลายพัน หลายพัน หลายหมื่นคนเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู วันนี้เราก็จะมีอะไรแปลกๆมาเล่นนะคะ เพราะเราจะไปโรดโชว์ให้คนญี่ปุ่นฟังนะ อันนี้ไม่ได้ขึ้นเวทีนะคะ เล่นเอง เดี๋ยวรอดูตามมาตามมา เดี๋ยวขึ้นรถไฟนะคะ สายยามาโนเทะไป ทาง เบอร์ 14 นะคะ ชิบูย่าโฮเมงก็คือไปทางชิบูย่าแต่เราจะไปลงที่ฮาราจูกุ คนเต็มเลย อายด้วย ไม่อาย ไม่อาย ไม่ใช่ประเทศเรา ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ เราขึ้นรถไฟขบวนนี้มานะคะ สายยามาโนเทะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีฮาราจูกุนะคะ ที่ Thai festival ก็จัดที่นี่นะคะ แต่ไม่ใช่ถนนของฮาราจูกุนะคะ จะเป็นที่สวนโยโยงิที่ไปทางด้านนู้น เดี๋ยวเราไปกัน คนต้องเยอะมากแน่ๆ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สถานีปลายทางของเราแล้วนะคะ กับสถานีฮาราจูกุนะคะ ก็สวนสาธารณะโยโยงิก็อยู่ที่สถานีนี้เองละค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ คนเยอะเป็นพิเศษเลย เพราะว่าทุกคนนะคะ จะมาที่ไทยเฟสกันเนาะ แล้วก็ เราก็จะเดินตามเขาไป เพราะว่าคนเยอะมาก น่าดีใจมากเลยนะคะ ที่งาน Thai festival ของเราได้รับความนิยมในหมู่คนญี่ปุ่นและคนต่างชาติขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้างานกันดีกว่า ไป แล้วค่ะ เหนื่อยมากเลย ดูว่าชีวิตมันแบบลำบากเนาะ หนักด้วยฮึบ BeamSensei ต้องอดทน ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานที่จัดงานแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือโยโยกิโคเอ็นนะคะ ซึ่งเต็มไปด้วยบรรดาคนญี่ปุ่นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ คนเยอะมากนะ เลยไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหนดี เดี๋ยวเรา <laughs> ไปเดินดูเนาะ แล้วก็ไปซื้อของกินมานั่งกินกันดีกว่านะคะ น่าประทับใจมากที่คนญี่ปุ่นมาเที่ยวงานของไทยเยอะขนาดนี้เลย ไปกัน ตอนนี้เราเด่นมากนะคะ <laughs> ข้างหน้าที่เห็นนะคะ เป็นเวทีตอนนี้กำลังแสดงมวยไทยอยู่ นี่นะคะร้านอาหารเต็มเลยคนต่อแถวกันอยากกินอาหารไทยนะคะ อาหารไทยเป็นอะไรที่แบบ แพงในที่นี่มากแล้วก็หากินยากเพราะว่าไม่มีส่วนผสมที่เหมือนบ้านเรานะคะมันก็เลยแพง แล้วก็ขยะนะคะก็ทิ้งกันเป็นที่เนาะไม่เหมือนเทศกาลที่ไทยนะคะทิ้งกันตรงพื้นอันนี้จะค่อนข้างสะอาดนี่แยกขยะเป็นพลาสติกกระดาษกระป๋องอะไรด้วย
สบายってどういう意味だっけ？สบาย。
元気元気
あ、元気か。สบาย。
元気便利ตอนนี้เรากำลังจะเดินซื้อของกันนะคะหลังจากที่เราพักไปแล้วเมื่อกี้ เนาะ คนเยอะมากเลยวันนี้นะคะ ก็อากาศก็ร้อนด้วยเห็นในนั้นบอกว่า26องศาแต่จริงๆแล้วมันเกินนะ มันต้องเกินแน่ๆมันร้อนขนาดนี้ดำแล้ว คิมาโช มีร้านอาหารเต็มเลยเห็นไหมอร่อยจังเอามาโฆษณาให้เขาด้วยอ่ะเฮ้ยเขาต้องจ่ายตังค์ให้เราแล้วล่ะเดี๋ยวไปเอาไปทวงตังค์ข้างใน อร่อยจัง เกาะพีพี อะไรเนี่ยข้าวทิพย์そうですねโอ้ เอออยากกินอ่ะ อยากกินไส้กรอกอะค่ะ <laughs> คนเต็มเลย ทุกคนเอาเสื่อมาแล้วก็เอามาเหมือนกัน เราจะซื้อร้านนี้เอ้ยเรากินร้านนี้ ตากล้องกินไหมคะตากล้อง แถวอยู่ไหนคะอันนี้ใช่แถวปะ
แถวเนี่ย 500ค่ะ
500
ขอเซต2นะคะ
500อ่ะอดกินฟรีเลย นี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้500 เยนราคาประมาณ200 บาทเห็นไหมคะว่าคุณค่าของอาหารไทยนั้นมีเยอะมากนะคะมันแพงมากที่นี่เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะเมื่ออยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็กินให้เต็มที่นะคะเวลามาต่างประเทศจะได้ไม่อยากกินอาหารไทย ทานแล้วนะคะกินหน้าร้านเขาเลยอ่ะ อร่อยอร่อย
กระเป๋า โอ้ยสิ
มา
มามา
โอ้ยซี่โอ้ยอร่อยอร่อย
อะไร
มาม่ามาม่าอร่อย หมดไปแล้วอันนึงอร่อยดีแต่หวานไปหน่อยนะ ยืนพูดหน้าร้านเขาเลยอะ น่ากินมากมาย อันเนี้ยที่มันขึ้นอุริคิเระอุริคิริอุริคิเระ <laughs> มันคือหมดแล้วกดไม่ได้นะคะใช้กันหมดแต่เราหย่อนตังเข้าไป เสียบตรงนี้อ๋อเจอแล้ว ฟรึด แล้วก็กดอันนี้นะ1 2 3ปุ้ง มันก็จะออกมา ตังทอนมันก็จะออกมา มากมายยิ่งนะ โอ้โหตังทอนเต็มเลย เฮ้
なんか買おうかなと思ったんだけど、すごいでしょ、人が。
いいですよ。代わりにここに留守番します。はい、いいですよ。
届けて熱くなる青い風が今
せーの I lost I lost I lost you
桜色舞う頃。
ค่ะตอนนี้เวลาก็มาถึงตอนเย็นแล้วนะคะ ก็วันนี้สนุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคนญี่ปุ่นมา ทักทายกันเต็มเลย ก็ดีใจมากๆ แล้วก็จะพาเที่ยวงานไทยเฟสต่อไป เดี๋ยวเราตามมาดู นะคะ ก็ยังมีคนญี่ปุ่นนั่งอยู่กันเต็มเลยตลอดทั้งวันนะคะ งานไทยเฟสที่สวนโยโยงินะคะ เริ่มตอน 4 โมง 10 โมงเช้านะคะ เลิกตอน 2 ทุ่ม ทุกคนดีใจที่ได้ออกกล้อง หวังว่าเราจะไม่โดนอะไรนะ <laughs> ไป ตามมาตามมา ตอนนี้คนเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เราก็มาถ่ายกัน เนาะอ้าวเรามา skill เดินถอยหลังอีกแล้วถ้าหน้าทิ่มไปก็ <laughs> จะล้มไหมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้กันนะคะ คนรุมเยอะมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ ขายดีไหมคะวันนี้ อันนี้
ขาหมดแล้วมาจากไทยครับ
มาจากไทย มาจากเชียงใหม่ มาจากเชียงใหม่เลยนะคะ ดอยคำ <laughs> มีให้ชิมฟรี ไม่ใช่ อ๋อขายดีใช่ไหม
ชิมไหมครับ
ชิมได้ไหมคะ
เขาขอชิมเขาขอชิม
เดี๋ยวโปรโมทให้เลย ร้านอะไรนะคะ ดอยคำ
ครับ
ขอบคุณค่ะ โครงการหลวงของในหลวงด้วยนะคะ มีสติกเกอร์ดอยคำนะคะ いただきます ร้านนี้นะคะ ค่อยๆ pan กล้องไปนะคะ สุดยอดมะม่วงจากไทยอ๋อ น่ากินมากๆ เดี๋ยวกล้วยไทยนะคะ กล้วยไทย 3 ลูก100 เยน100 เยนก็ประมาณ 29 บาทตอนนี้ 3 ลูก 29 บาท แล้วมันต่างจากกล้วยญี่ปุ่นตรงไหน NHK Hall นะคะ ตรงนี้จะไม่มีคนนั่งเลยทุกคนหวาดกลัวมากอะ ดู ยามเยอะ มีพระด้วยค่ะเพิ่งเห็นไปไหว้พระกันดีกว่า
เนี่ยที่วันนี้แต่งชุดไทยสวยๆไปทำอะไรมา
อ๋อ ถ่ายรายการค่ะ
เหรอ
อ๋อเดี๋ยวนี่เขาออกรายการเนี่ยออกรายการ
อ๋อ
เดี๋ยวออกรายการ
พระวางสังฆทาน แล้วก็เดี๋ยวกรวดน้ำ เดี๋ยวโยมตั้งใจกรวดน้ำนะนะ
ได้พระมาหนึ่งองค์ ดีจังมีวัดด้วยวันหลังไปที่นาริตะดีกว่า สวัสดีค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดสุดท้ายนะคะของงานไทยเฟสแล้วเนื่องจากว่าตอนกลางวันเข้าไม่ถึงเลยเพราะว่าคนเยอะมาก ตรงนี้เป็นเวทีนะคะ ที่จัดคอนเสิร์ตแล้วก็จะมีนักร้องมีอะไรมากันเต็มเลยจากไทยนะคะ ส่วนตอนนี้เรานั่งอยู่บนรั้วนะคะ ซึ่ง อันตรายลงดีกว่าเนาะ <laughs> กว่าจะขึ้นมาได้นะคะ ก็วันนี้ก็สนุกมากๆเลย เขาก็เลิกกันแล้วด้วยบนเวทีนะคะ เราเลยเข้ามาตรงนี้ได้ ก็จะได้เห็นคนญี่ปุ่นมากมายนะคะ ในงานไทยเฟสนี้ คนญี่ปุ่นก็รักประเทศไทยมากๆ วันนี้ที่เห็นเนี่ยก็หลายหมื่นคนเลยทีเดียวนะคะ มานั่งปิกนิกกันกินกันนะคะแล้วอาหารไทยก็ขายดีมากๆเลย เห็นไปถามตามร้านเขาก็บอกว่าเนี่ยขายดีมากๆ ก็ นะคะ ถ้ามีโอกาสคนไทยคนไหนมีโอกาสนะคะ งานไทยเฟสจะจัดประมาณเดือนพฤษภาคมของทุกปี จะมีที่โตเกียวโอซาก้าและนาโกย่านะคะ มีทั้งหมด 2 วันด้วยกันเสาร์อาทิตย์ นะคะ ก็ลองมาดูนะคะ แต่ว่าไม่ต้องแบกอะไรมาเยอะนะ เพราะว่าคนเยอะมากของมันจะเกะกะ ถ้าจะให้ดีนะคะ เอา เสื่อมาด้วยแล้วก็มานั่งปิกนิกกับเพื่อนๆนี่ก็สนุกมากเลยค่ะ ก็ดีใจมากที่คนญี่ปุ่นทุกคนนะคะ รักประเทศไทยขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะฟหกดเอกอาสวโอยาสมิอิยูเมมิเตะเนะ
こんにちは。
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนญี่ปุ่นกันดีกว่าค่ะว่ามางานนี้เป็นยังไงบ้างちょっと
สวัสดีค่ะ
みんなインタビューしていいですか
あー、いいですよ。
<laughs> ถามว่ามาไทยเฟสครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ไทยเฟสหรือว่า今までは何回目ですか
え、知らないよ。
あ、ルズコさんは
あ、私、タイフェスは5回目です。
มาครั้งที่5แล้วนะคะでどうですか雰囲気は
今日はすごく人がいっぱい。こんなにいっぱいいるタイフェスは初めて。
เป็นครั้งแรกที่เขาบอกว่ามาที่ไทยเฟสแล้วมีคนเยอะขนาดนี้นะคะ今日何食べたいですか
今日は、ソムタム。
วันนี้อยากกินส้มตำนะคะ ก็เดี๋ยวเราไว้ไปสัมภาษณ์คนอื่นด้วยโอเคบ๊ายบายค่ะเราก็อยู่กับคนญี่ปุ่นท่านหนึ่งนะคะ
บาย
ที่ติดตาม YouTube บีมอยู่นะคะ แล้วก็บังเอิญเจอกันเมื่อกี้นี้เขาก็เรียกแบบว่าบีมจังหรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกว่าใช่ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่ที่นี่มีคนญี่ปุ่นที่รู้จักบีมด้วยนะคะ แสดงว่าวิดีโอมันใช้ได้ผลมากเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์เขานะคะ今日はタイフェスに来てなんかどう思いますか
昨日も来たし、今日も来たんだけど、今日はすごい人だね。
そうですかはいเขาบอกว่าเมื่
人が多すぎだね。
อวานเขาก็มาแต่เมื่อวานมันฝนตกใช่ไหมคะคนไม่ค่อยเยอะเท่ากับวันนี้วันนี้คนเยอะมากเยอะเกินไปนะคะねタイ料理がお好きなんですか
タイ料理も好きだし、タイも好きだし、日本人はタイが好きだね。
ชอบไทยมากทั้งอาหารทั้ง ทุกอย่างนะคะ อร่อย
อร่อย
<laughs> タイ料理は何が好きですか？
何でも食べる、パッタイでも。
ชอบกินผัดไทยเขาทานผัดไทยนะคะ
はい。
อันนี้เคยดูวิดีโอบีมอยากเดี๋ยวจะถามว่าเคยดูวิดีโอไหนนะคะ私のビデオは見たことがあります。
よく見てる。ほとんどで、
よく見てますかね？
YouTube のお気に入りにも入れてるし、
そうですか。
全部見てるよ。
ありがとうございます。เขาบอกว่าเขาดูวิดีโอทุกอันเลยนะคะ โอ้ยดีใจมากๆเลยค่ะน้ำตาจะไหล ก็เดี๋ยวถามเขาดีกว่าว่าชอบวิดีโอไหน一番好きなビデオありますか？
マクロスの歌歌ってるでしょ。
マクロスの2人
だかなかな。うん。
2人の
と、あと、
ステージの上ですか？
そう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 。
あเขาชอบมาคอสนะคะที่ร้องคู่กันสองคนใช่
学園祭のやつじゃない？何、学園祭のやつじゃない？
学園祭ですか？
違うかな。
そうじゃないと思いますね。多分イベントですかね。
違う。イベントかな。
ありがとうございます。
で、タイ語入門もやってたでしょ。一回ぐらいでしょ、タイ語入門やったの。
タイ語は5 回
2 回やってたっけ？
やってますけど、もうなんか全然
公式でしょ。
今から今から<laughs> みんななんかすごいメッセージが来て、もういつやるのいつやるのって
<laughs> 楽しみにしてるのに。そうそうそう。待ってるのに。
すみません <laughs> やります
はい。
ค่ะก็บอกว่าติดตามอยู่นะคะ
待ってます。
ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาทักนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะมีคนรู้จักจริงๆ ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะありがとうございました
か。
ขอบคุณค่ะ โอเคว้าย <laughs> เห็นหรือเปล่า ลืมไปนะลืมเมื่อกี้ว้าย
はい。あー、かわいい。撮ります。せーの。はい、もう一回です。せーの。はい。แบบอาจารย์คนนั้นเลยเหรอที่เรียก cover ก็โน
เข้าไปมึนเลย <laughs> ออกมารู้สึกแบบเปล่งประกายอะโอ้รู้สึกดี อร่อยดีค่ะ ไม่อร่อยเท่าที่ไทยนะ แต่ก็แบบเป็นรสชาติที่คิดถึงมาก